สวัสดีวัยรุ่นกันพาทุกคน วันนี้ผมก็จะมารีวิว MGSD หรือ Master Grade SD Wing Gundam Zero EW นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้ผมได้มาจากร้าน PZN Hobby Shop นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถเข้าไปเลือกซื้อพาโมต่างๆ ราคาถูกๆ ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ของมันต้องมี Workstation by Mr. Gunpla ที่จะมาช่วยให้คุณมีความสะดวกสบายในการประกอบกันพานะครับ มีลิ้นชักเก็บอุปกรณ์ มีตะแกรงและลิ้นชักเอาไว้เก็บเศษพลาสติกต่างๆ จากการประกอบ มีแผ่นและแม่เหล็กเอาไว้ติดคู่มือในการประกอบ มีลายกันดั้มให้เลือกถึง 12 แบบ ในราคาเพียงพันต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าติดต่อที่เพจ Mr. Gunpla Builder ได้เลยนะครับ โอเคครับผมเราก็มาดูหน้ากล่อง box art กันนะครับสำหรับเจ้า MGSD ตัวนี้นะครับ รูปหน้ากล่อง box art เนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรสวยนะครับผมก็จะเป็นรูป Wing Gundam Zero EW นะครับถือปืน Twin Buster Rifle ทำท่ายิงอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างกล่องฝั่งนี้นะครับก็จะบอกพวกจุดขยับลูกเล่นต่างๆ ของตัวหุ่นนะครับแล้วก็ด้านข้างกล่องอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะโชว์รูปหุ่นด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับรวมถึงโชว์โครงในของตัวหุ่น MGSD ตัวนี้ด้วยครับมาดูในส่วนของข้อมูลคร่าวๆของ MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้นะครับ ถูกวางจำหน่ายในปี 2024 นะครับผม Runner มีทั้งหมด 15 แผงนะครับ ราคาหน้าร้านนะครับอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,400 บาทนะครับ แต่ถ้าในแอปอาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับ ประมาณ 1,600 บาท โอเคครับ แล้วก็มาดูแผงสีต่างๆของเจ้า MGSD ตัวนี้กันนะครับ โดยเริ่มจากแผงแรกนะครับ เป็นแผงสีขาวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชุดเกราะแล้วก็ตัวชุดปีกของ Wing Gundam นั่นเองนะครับ แผงต่อมาก็เป็นแผง multicolor นะครับ ก็จะมีสีเหลือง สีน้ำเงินเข้ม แล้วก็สีแดงนะครับ ส่วนแผงนี้นะครับจะเป็นแผงออกสีเงิน silver นะครับ เป็นพวกโครงด้านในนะครับ ผมก็มีมาให้แผงหนึ่งนะครับ แผงนี้ก็จะเป็นแผงสีเทาโครงในของตัวหุ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งรายละเอียด detail ของโครงในเนี่ยก็ค่อนข้างทำมาได้ดีเลยนะครับ ส่วนแผงนี้จะเป็นแผงสีน้ำเงินเข้มนะครับ เป็นชุดเกราะด้านนอกของตัวหุ่นนั่นเอง ซึ่ง detail เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแผงนี้ก็เป็นแผง multicolor อีกแผงหนึ่งนะครับ ก็จะมีแผงสีขาวนะครับ สีเขียวใสนะครับผม พวกเลนส์คาเมล่าแล้วก็ตรงหน้าอกนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับ เป็นสีน้ำเงินใสนะครับ ซึ่งจะมี texture ด้วยนะครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณตรงปีกของหุ่นนั่นเองนะครับ แล้วก็แผงนี้เป็นแผง Part Effect Beam Saber นั่นเองนะครับ เป็นสีเขียวอ่อนใสนะครับ แล้วก็ตัว MGSD ตัวนี้นะครับ มีสติกเกอร์ใสติดมาให้ด้วยนะครับผมส่วนคู่มือนะครับมาในรูปแบบเป็นเย็บเล่มนะครับ ซึ่งลูกเล่นของคู่มือตัวนี้นะครับ ก็คือในส่วนของหน้ากลางนะครับ สามารถกางออกมาเป็นแผ่นยาวแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เจ๋งดีเหมือนกัน ในส่วนของการรีวิวการประกอบนะครับผม MGSD ตัวนี้นะครับก็มีความซับซ้อนในการประกอบอยู่บ้างนะครับซึ่งบางชิ้นส่วนเนี่ยก็มีขนาดค่อนข้างเล็กด้วยนะครับผมเวลาตัดออกมาจากแผงเนี่ยก็ต้องคอยดูดีๆนะครับอย่าให้มันดีดกระเด็นหายออกไปนะครับผมในส่วนของการประกอบนั้นก็ต้องคอยดูคู่มือให้ดีๆนะครับเพราะว่าบางจุดเนี่ยจะมีคำเตือนต่างๆนะครับระบุไว้นะครับให้ประกอบตามนั้นได้เลยนะครับ ในส่วนของความยากในการประกอบนะครับผมรู้สึกว่าตรงช่วงตาของตัวหุ่นนะครับที่เป็น part ใสสีเขียวนะครับผมค่อนข้างจะประกบให้สนิทเนี่ยได้ยากนะครับผมกว่าจะลงล็อกนะครับผมทำมันหลุดออกไปเนี่ยหลายครั้งเลยนะครับผมก็ต้องค่อยๆประกอบดีๆค่อยๆยัดลงไปนะครับและยัดลงไปให้สนิทนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะหลุดออกมาง่ายมากๆเลยนะครับในส่วนของการประกอบบางจุดนะครับอย่างเช่นบริเวณตรงแขนที่เอามาประกบเข้ากับลำตัวนะครับ มันก็จะมีรูล็อกของมันอยู่นะครับผมก็ให้ประกอบตามคู่มือได้เลยนะครับให้เข้าตามล็อกที่มันออกแบบมาไว้ให้นะครับในส่วนของการประกอบกระโปรงด้านหลังนะครับจะต้องมีการเว้นช่องว่างระหว่างกระโปรงด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมเพื่อจะประกบชิ้น A16 เข้าไปนั่นเองนะครับในตัวปีกของวิงกันดั้มตัวนี้นะครับผมจะมีขนปีกนกนะครับขนาดต่างกันถึง3แบบนะครับคือมีขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็กนะครับซึ่งแต่ละขนาดเนี่ยจะมีตำแหน่งในการ ประกอบเนี่ยอยู่คนละที่กันนะครับผมฉะนั้นประกอบดูดีๆนะครับว่าตำแหน่งไหนใช้ขนาดแบบไหนนะครับในส่วนของการประกอบตัวปืนนะครับตัวชิ้น G8 นะครับจะมีเดือย2ฝั่งที่มีขนาดต่างกันนะครับฝั่งหนึ่งจะเป็นเดือยขนาดเล็กอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเดือยขนาดใหญ่นะครับตอนประกอบเนี่ยดูคู่มือดีๆนะครับว่าฝั่งไหนต้องใช้เดือยขนาดใหญ่ฝั่งไหนต้องใช้เดือยขนาดเล็กในการประกบ ปืนทั้ง2ด้านเข้าหากันนั่นเองนะครับส่วนคุณภาพของพลาสติกนะครับก็มีคุณภาพที่ดีเลยนะครับผมมีความนุ่มๆอยู่บ้างนะครับรวมถึงบางชิ้นส่วนเนี่ยเป็นสีเงิน silver มาให้ด้วยนะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกโครงในตามลำตัวของหุ่นนั่นเองนะครับผมแต่ผมมองว่าเจ้า MGSD Wing ตัวนี้นะครับมีการแยกเฉดสีมาให้ค่อนข้างน้อยนะครับคือสีขาวนี่ก็คือขาวล้วนเลยนะครับไม่มีสีเทาอ่อนมาตัดเฉดไฮไลท์นะครับผมหรือว่าตัวสี พลาสติกที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย ก็เป็นสีน้ำเงินเข้มอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีสีน้ำเงินอ่อนมาตัดไฮไลท์เฉดสีเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าในหุ่นที่มันเป็นทรง SD นะครับเขาอาจจะแยกชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆมาให้ได้ประมาณนี้นะครับไม่งั้นมันจะต้องแยกสีไล่เฉดสีเนี่ยเยอะเกินไปนะครับผมเขาก็เลยทำสีมาให้ประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวโมเดลนะครับไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับผมยกเว้นสติกเกอร์ใสที่เป็นจุด marking ต่างๆบนลำตัวของตัวหุ่นนั่นเองนะครับส่วนดวงตาหรือว่าตัว part ที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือเป็น part ใสสีเขียวแยกมาให้เลยนะครับที่เหลือตามตัวหุ่นนี้ก็คือแยกสีมาให้อย่างดีเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาดูในเรื่องของดีไซน์ตัวหุ่น MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีความสูงอยู่ที่ประมาณ 15 เซนติเมตรนะครับ วัดจากปลายเท้าจนถึงตัวปีกนะครับผม แล้วก็ความกว้างเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 เซนนะครับ วัดจากปลายปีกอีกข้างหนึ่งถึงปลายปีกอีกข้างหนึ่งนั่นเองนะครับ ในส่วนของภาพรวมดีไซน์แล้วก็ detail ต่างๆของตัวหุ่นนะครับ ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทรงหุ่นเนี่ยทำออกมาได้ดีเลย แล้วก็ ออกมาได้สมส่วนนะครับ ลงตัวในสไตล์ SD เลยนะครับ ส่วน detail รายละเอียดตามชุดเกราะต่างๆนะครับ รวมถึงโครงในเนี่ยค่อนข้างทำออกมาได้ดีนะครับ โครงในเนี่ยก็มีพวกเส้นให้เราตัดเส้นด้วยนะครับผม แล้วก็มีรายละเอียด detail ที่ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนปีกนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยมากเลยนะครับ แล้วก็ยังมี part ใสสีฟ้านะครับ ซึ่ง part ใสสีฟ้าเนี่ยมี texture ด้วยนะครับผมเวลาเราส่องดูนะครับ มันจะเห็น texture ที่ซ่อนอยู่ใน part สีฟ้าด้วยนะครับ ซึ่ง part สีฟ้าเนี่ยจะถูกติดอยู่กับโครงในที่เป็นสีเงินด้วยนะครับ เวลากางปีกออกมาเนี่ยก็จะเด่นแล้วก็เห็น detail ในส่วนนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น MGSD ตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่ค่อนข้างลงตัวแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่ก็มีเรื่องหนึ่งนะครับที่น่าเสียดายก็คือว่า ตัวเฉดสีชุดเกราะต่างๆนะครับ ค่อนข้างที่จะพื้นๆไปหน่อยนะครับ การแยกเฉดสีต่างๆเนี่ย มีน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูในส่วนจุดขยับของเจ้า MGSD Wing Zero EW ตัวนี้กันนะครับ โดยเริ่มจากส่วนหัวนะครับ ก็สามารถก้มเงยได้นะครับ แล้วก็โยกหัวไปข้างหน้าข้างหลังได้นะครับ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวาได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ รวมถึงหมุนไปทางซ้ายหมุนไปทางขวาได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงหัวเนี่ยมีจุดกิมมิคจุดหนึ่งนะครับ ก็คือตรงเกาะตรงที่เหมือนคล้ายๆหูของหุ่นนะครับ สามารถเปิดเกาะโชว์โครงด้านในได้นะครับ ต่อมาในส่วนของหัวไหล่นะครับ ก็โยกขึ้นโยกลงได้นะครับ แต่ว่ามันดูค่อนข้างหลวมงอกแงกนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้หลุดอะไรง่ายนะครับ หัวไหล่เนี่ยสามารถดึงออกมาแล้วก็พับลงมาได้นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้เป็นจุดขยับตอนแปลงร่างเป็นยานนั่นเอง ตัวชุดเกราะของหัวไหล่นะครับ ก็มีลูกเล่นนะครับ สามารถที่จะขยับเพื่อเปิดโชว์โครงในได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวชิ้นปีกด้านล่างกับด้านบนนะครับ ก็จะขยับได้แบบนี้นะครับ ส่วนแขนนะครับกางขึ้นมาได้ประมาณนี้ ตัวต้นแขนสามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับ ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ ตรงบริเวณท่อนแขนเองเนี่ยก็สามารถหมุนได้นะครับ ส่วนข้อศอกนะครับ สามารถพับขึ้นมาได้ 2 จังหวะเท่านี้เลยนะครับ ตัวชิ้นสีแดงที่เป็นเกาะด้านข้างของแขนนะครับ ก็เปิดพับขึ้นพับลงได้ ส่วนข้อมือนะครับเป็นบอลจอยนะครับ แล้วก็มีจุดขยับพับขึ้นพับลงได้นะครับ ส่วนนิ้วนะครับจะแยกออกมา 3 ชิ้นนะครับ ก็จะมีนิ้ว 3 นิ้วนะครับ นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ยอยู่ในชุดเดียวกันนะครับ ขยับได้แล้วก็นิ้วชี้นะฮะ แล้วก็อีกนิ้วหนึ่งก็คือนิ้วโป้งนั่นเองนะครับ ที่สามารถขยับแยกออกจากกันได้นั่นเอง ในส่วนของลำตัวนะครับ ก็จะมีกิมมิคลูกเล่นนิดนึงนะครับ ก็คือตรงปืนบริเวณ ตรงบ่านะครับผมสามารถเปิดออกมาเพื่อโชว์ Gatling gun นะครับที่ซ่อนอยู่ได้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นลูกเล่นก็คือบริเวณ cockpit นั่นเองนะครับสามารถเปิดออกมาได้นะครับเพื่อโชว์ ห้องนักบินที่อยู่ด้านในนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับลำตัวเนี่ยสามารถก้มได้2จังหวะแบบนี้เลยนะครับซึ่งก้มได้เยอะพอสมควรเลยนะครับแล้วก็สามารถเงยได้ประมาณนี้ครับนอกจากนี้นะครับสามารถเอียงซ้ายเอียงขวาได้ประมาณนี้นะครับแล้วก็หมุนบิดซ้ายบิดขวาได้นะครับในส่วนของกระโปรงของตัวหุ่นนะครับกระโปรงด้านหน้าเนี่ยสามารถ ขยับได้นิดนึงนะครับแล้วก็พับขึ้นมาได้ประมาณนี้นะครับพอพับขึ้นมาเนี่ยจะเห็นโครงด้านในที่เป็นสีเงินนะครับในส่วนของกระโปรงด้านข้างนะครับสามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับแต่อาจจะดูหลวมนิดนึงแล้วก็ ขยับไปข้างหน้าด้านหลังได้นะครับ ในส่วนของกระโปรงด้านหลังนะครับสามารถพับขึ้นลงได้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัวชิ้นกระโปรงทั้งชิ้นนะฮะด้านหลังนะครับของตัวหุ่นเนี่ยสามารถที่จะดึงออกมาแล้วก็พับลงไปได้นะครับพอพับกระโปรงด้านหลังลงมาแล้วเนี่ยตัวกระโปรงด้านข้างนะครับสามารถที่จะพับเก็บออกมาด้านหลังแบบนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของขานะครับกางขึ้นมาได้ประมาณนี้เท่านั้นนะครับเพราะว่าจะติดกระโปรงด้านข้างแล้วนะครับแล้วก็ต้นขาสามารถหมุนได้นะครับตัวขาเองเนี่ยก็จะมีจุดขยับพิเศษนะครับที่สามารถเนี่ยทำให้ขาเนี่ยมันไขว้กันได้นะครับตัวขาเนี่ยสามารถเตะขึ้นไปสูงได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของจุดขยับหัวเข่านะครับผมขอถอดขาแยกออกมานะครับเพื่อที่จะขยับให้ดูได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวสังเกตดูตรงชุดเกราะบริเวณต้นขาแล้วก็ตรงหัวเข่านะครับว่าเวลาขยับหัวเข่าเนี่ยมันก็จะเปิดโชว์โค้งด้านในนั่นเองนะครับซึ่ง ค่อนข้างที่จะขยับหัวเข่าได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่ เพราะว่าตอนช่วงที่เรางอหัวเข่านะครับตรงเกาะบริเวณด้านข้างของขาเนี่ยนะครับพอพับหัวเข่าลงมาเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันนะครับทำให้ตรงช่วง ข้อหัวเข่าเนี่ยมันงอได้มากขึ้นกว่าหุ่นตัวอื่นนั่นเอง ในส่วนของบริเวณข้อเท้านะครับก็โยกขึ้นโยกลงได้นะครับโดยมีเกาะที่อยู่บริเวณที่ติดกับตรงหลังเท้าเนี่ยขยับตามด้วยนะครับ สามารถหมุนซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็บิดเอียงซ้ายขวาได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงบริเวณเท้านะครับก็สามารถพับลงมาได้ประมาณนี้นะครับรวมถึงตรงปลายเท้าเนี่ยก็เป็นจุดขยับที่สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับผมจุดขยับของตัวหุ่น MGSD Wing Zero EW ก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อมาดูในส่วนของจุดขยับของ backpack แล้วก็ตัวปีกของหุ่นนะครับในส่วนของจุดขยับของปีกชิ้นหลักนะครับผมก็จะมี sub arm นะครับซึ่งสามารถขยับได้หลายแกนและหลายมุมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขยับขึ้นลงนะครับหมุนบิดนะครับผมได้หลายมุมเลยนะครับรวมถึงตัวชิ้นปีกเองเนี่ยก็สามารถพับขึ้นพับลงได้นะครับผม มาดูในส่วนของลูกเล่นของตัวปีกหลักนะครับก็จะมีชิ้นปีกที่ซ่อนอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับชิ้นเล็กๆเนี่ยสามารถกางออกมาได้นะครับ แล้วก็ตัวชิ้นปีกใหญ่นะครับผมสามารถเปิดออกมาเพื่อโชว์เฟรมด้านในนะครับ ส่วนปีกชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งนะครับ สามารถสไลด์ลงมาแบบนี้ได้นะครับ ส่วนขนนกที่อยู่กับปีกหลักนะครับ สามารถที่จะหมุนได้นะครับ หรือว่าพับขึ้นพับลงได้นะครับ เป็นเหมือนเดือยเสียบเข้าไปแบบนี้นั่นเอง ในส่วนของชุดปีกเสริมด้านหลังนะครับผมก็มี sub arm เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะขยับได้น้อยกว่าชุดปีกหลักนะครับผมก็สามารถที่จะหมุนเข้าหมุนออกนะครับ พับขึ้นพับลงได้นะครับ ตัวปีกชุดนี้นะครับก็สามารถที่จะกางออกมาเพื่อโชว์ขนนกด้านในได้เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของจุดขยับของ backpack และตัวปีกก็จะมีประมาณนี้นะครับ นอกจากจุดขยับต่างๆของ MGSD Wing ตัวนี้นะครับ ยังสามารถแปลงร่างได้อีก 3 โหมดนะครับผม โดยโหมดแรกที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ ก็คือโหมด Atmospheric Entry Mode นะครับผม ก็จะเป็นการเอาปีกของตัวหุ่นนะครับ มาคุมตัวด้านหน้าทั้งหมดนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็จะเห็นลวดลาย detail รายละเอียดของปีกได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ส่วนโหมดต่อไปนะครับ เป็นโหมดยานนั่นเองนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Neo Bird Form นะครับ อย่างฟอร์มนี้จะเป็น Outside Atmosphere Mode นะครับผม แล้วก็ตัวยานเนี่ยสามารถแปลงร่างได้อีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็น Neo Bird Form นะครับผม เป็น In Atmosphere Mode นะครับ ก็จะเป็นการเอาปีกที่อยู่ด้านใต้ท้องเนี่ยมากางขึ้นข้างบนแบบนี้นะครับผม ก็เป็นโหมดยานนั่นเองนะฮะ โอเคครับ เรามาดูในส่วนของ Accessory แล้วก็อาวุธที่มากับเจ้า MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกนะครับ ก็คือ Beam Saber นะครับ มีมาให้ 2 ด้ามนะครับผม เป็น Part Effect สีเขียวใสแบบนี้นะครับ ส่วนตัวด้ามเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาเก็บตรงบริเวณ backpack ปีกด้านหลังนะครับผม โดยการเสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ แล้วก็พับเก็บเข้าไปได้เลยครับ ชิ้นต่อไปนะครับก็คือปืน Twin Buster Rifle นะครับ มีทั้งหมด 2 กระบอกนะครับ ลวดลาย detail เนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ ชิ้นพลาสติกเองเนี่ยก็ฉีดมาเป็นสีเทาแล้วก็มีประกายมุกด้วยนะครับผม ตัวด้ามจับปืนเนี่ยสามารถโยกไปข้างหน้าข้างหลังได้หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ แล้วก็บริเวณตรงชิ้นส่วนตรงนี้ของปืนนะครับ ด้านข้างปืนเนี่ยสามารถแกะออกมาแล้วจะเจอเดือยนะครับผมเพื่อเอาไปประกบปืนอีกกระบอกหนึ่งนั่นเองนะครับ ส่วนคันท้ายปืนนะครับสามารถกางออกมาได้นะครับ แล้วก็จะมีเดือยเล็กๆ ซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเอาเดือยเล็กๆ ตรงนี้นะฮะมาเสียบกับเกาะบริเวณตรงแขนของหุ่นนะครับ จะมีรูตรงนี้นะครับ เพื่อล็อกให้หุ่นเนี่ยถือปืนได้อย่างมั่นคงมากขึ้นนะครับผมนี่จะแข็งแรงมากขึ้นเลยนะครับ ส่วนปืนนะฮะนี่ฮะที่ผมบอกตอนแรกนะครับ แกะ part ตรงนี้ออกมานะครับ จะเจอเดือยแล้วก็รูนะครับ แกะทั้ง 2 กระบอกเลยนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเอาปืนทั้ง 2 กระบอกนะครับ เอาเดือยมาประกบกันนะครับผมมันก็จะกลายเป็น Twin Buster Rifle เป็นปืนคู่นั่นเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ลวดลาย detail เนี่ยก็จะสวยงามเลยนะครับ แล้วก็สามารถกางกระบอกปืนออกมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็โอเคฮะ ตอนนี้มันไม่โฟกัสแล้วนะครับ นี่โฟกัสโฟกัส ยังนะครับโฟกัสแล้วครับนี่ก็จะเห็น detail ปืนที่สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ Twin Buster Rifle นะครับ ชิ้นต่อมานะคะก็คือ shield นะหรือว่าโล่นั่นเองนะครับผมตัว shield เนี่ยจะมีชิ้น part สีเหลืองตรงนี้เหมือนปีกนะฮะสามารถกางได้นะครับเป็นเฟืองนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับยังเอาโล่เนี่ยมาติดกับแขนของหุ่นได้นะครับ โดยการที่เสียบแล้วก็ครอบล็อกมันไปแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าล็อกได้ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับ ขยับยังไงเนี่ยก็แทบจะไม่หลุดออกมาเลยนะครับ รวมถึงเนี่ยเขย่าผมลองเขย่าแล้วก็ยังไม่หลุดนะครับ แข็งแรงดีครับ โอเคครับเราก็มาสรุปกันนะครับสำหรับเจ้า MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มจากการประกอบนะครับ ก็จะมีความซับซ้อนอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมควรอ่านคู่มือการประกอบให้ดีให้ละเอียดนะครับ เพราะว่าการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีการแนะนำหรือว่าการเตือนนะครับผมว่าชิ้นนี้จะต้องประกอบกันยังไงนะครับ ตัวคุณภาพพลาสติกเนี่ยดีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ แต่เสียดายที่ไม่เป็น undergate นั่นเองนะครับผม คือผมว่าราคากันพลายุคใหม่ๆเนี่ย มันมีเทคโนโลยีที่จะทำ undergate แล้วนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่พันขึ้นนะครับพันกลางๆเนี่ยผมว่ามันควรจะเป็น undergate มาให้น่าจะดีกว่านะครับผม detail ทำออกมาได้ดีนะครับ รายละเอียดของชุดเกราะต่างๆเนี่ยตัดเส้นแล้วดูมีมิติดูสวยมากๆเลยนะครับ รวมถึงโครงด้านในเนี่ยก็มีรายละเอียด detail ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ แต่เสียดายที่เป็นสติกเกอร์ใสมาให้นะครับ ไม่ได้เป็น decal น้ำนั่นเองนะครับ ทรงหุ่นเนี่ยค่อนข้างลงตัวนะครับ แล้วก็สวยงามนะครับผม โดยเฉพาะตรงปีกนะครับ สวยติดแกรมมากๆเลยนะครับ ในส่วนของจุดขยับนะครับ ค่อนข้างแข็งแรงทุกจุดเลยนะครับ ยกเว้นตรงช่วงบริเวณเกาะหัวไหล่อาจจะมีความหลวมนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้หลวมจนขั้นหลุดออกมานะครับผม ส่วนจุดอื่นๆเนี่ยมีความแน่นและแข็งแรงมากๆเลยนะครับ ลูกเล่นการขยับนะครับ ขยับได้เยอะมากนะครับ โดยเฉพาะตรงหัวเข่านะครับ งอได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตรงจุดขยับต่างๆเนี่ยยังมีลูกเล่นโชว์โครงในเนี่ยซ่อนเอาไว้อยู่ด้วยนะครับ แต่เสียดายครับที่ตอนแปลงร่างเป็นยานแล้วเนี่ยส่วนโล่ที่เป็นหัวยานนะครับ ค่อนข้างที่จะล็อกยากนะครับผมแล้วก็หลุดง่ายด้วยนะครับ มาดูในส่วนของความคุ้มค่านะครับสำหรับเจ้า MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ
1,300 บาทถึง 1,600 บาทนะครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับหุ่นที่เป็นทรง SD ที่มี detail จัดจ้านจุดขยับดีนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีหุ่นในลายของ MGSD นะครับแล้วชื่นชอบ Wing อยู่แล้วเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ รับรองว่าคุณอาจจะโดน MGSD เนี่ยตกได้เลยนะครับผมเพราะว่าหุ่นเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างสวยและลงตัวเป็นอย่างดีนะครับสำหรับใครที่หาเจ้า MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็ ผมเนี่ยมีอีกตัวมาแนะนำนะครับผมก็คือ Oberon นะครับสเกล1:100นะครับจากค่าย Mecha Core Industry นะครับราคาอยู่ที่ประมาณพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับหุ่นเนี่ยดีไซน์มีความปีกนกติดแกรมเหมือนกันนะครับผมซึ่งหุ่นจากค่ายนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับซึ่งตอนเนี้ยทางร้าน PZN Hobby Shop เนี่ยก็มีของอยู่เหมือนกันนะครับผมยังไงก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้นะครับกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับการรีวิว MGSD Wing Gundam Zero EW ตัวนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครดูแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดหุ่นตัวต่อไปที่ผมจะเอามารีวิวให้ดูกัน แล้วพบกันในรีวิวหุ่นตัวต่อไปสวัสดีครับ